กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับเรื่องหลักๆของ SmackDown เนี่ยก็จะมีการชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ครับของ Charlotte Flair กับ Toni Storm มีการปล้ำเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะชิงแชมป์ Intercontinental twelve Day of Christmas นะครับก็ต้องมาดูกันว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ยังมีการปล้ำแบบแท็กทีม หก คน Street Fight นะครับ Drew McIntyre กับ New Day ครับเจอกับ Madcap Moss แล้วก็ Uso เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยเปิดรายการมาด้วย Paul Heyman ครับให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาถูกไล่ออกนะครับอย่างเป็นทางการมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอล เฮแมนบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะหลังจากที่ฉันบอกความจริงกับโรมันเรน ทั้งๆที่มันเป็นความจริงที่เขาไม่อยากฟัง ฉันถูกไล่ออกเพียงเพราะว่าฉันพูดความจริงเท่านั้น เขาชกหน้าฉันต่อหน้าผู้คนเหยียดหยามและสร้างความอับอายให้กับฉันต่อหน้าคนทั่วโลก ฉันพูดความจริงและฉันต้องชดใช้ด้วยราคาที่สูงมาก หน้าที่ของฉันคือเป็นที่ปรึกษาพิเศษและหน้าที่ของฉันคือปกป้องความจริงของโรมันเรน ฉันต้องทำให้เขารู้สึกปลอดภัยจากสิ่งรบกวนต่างๆฉันต้องปกป้องแชมเปี้ยนของเราและฉันไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยโรมันเรนคือ Universal Champion ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลแต่เขาก็ยังต้องการการปกป้องจากบร็อกเลสเนอร์อยู่ดี ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันควรจะทำอะไรต่อจากนี้ฉันจะไปที่ เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วสร้างนักมวยปล้ำคนใหม่สักคนไหม แต่ไม่ดีกว่าไม่ใช่ตอนนี้ฉันมอบทุกอย่างทั้งร่างกายและวิญญาณของฉันเพื่อเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนเพราะฉันเชื่อในตัวของโรมันเรน นอกจากนั้น มันคงถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องยอมรับว่าอาชีพของฉันอาจจะต้องจบลง แต่ภาพมาคู่แรกนะครับชิงแชมป์ SmackDown Women Champion Charlotte Flair ครับเจอกับ Toni Storm ตัวแมตช์กลางๆครับทุกคนไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่คือตัวแมตช์มันไม่ได้มี dynamic ที่ดีนักอะนะครับคือความเร็วมันแทบจะคงที่ตลอดทั้งแมตช์ท่าต่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีลุ้นเลยว่าจะชนะหรือแพ้หรือว่าจะเผด็จศึกคู่ต่อสู้ได้ไหมนะครับรวมทั้งในด้านของโทนี่สตอมเนี่ยก็มีท่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆไม่มี combo เรียกเสียงเชียร์ด้วยซ้ำนะครับตัวแมตช์ก็เลยไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่ความผิดพลาดมันไม่ค่อยมีครับก็เลยถือว่าไม่ใช่แมตช์ที่แย่อะไร ตอนจบนะครับชาร์ลอตแฟร์เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่ New Day แล้วก็ดูแมคอินไทยนะครับ ดูแมคอินไทยบอกว่า ฉันรอมานานที่จะได้กลับมาเจอกับพวกนายอีกครั้ง คิงวูดบอกว่า หลังปีใหม่นี้พวกเราจะเอาชนะดีอูโซ เราจะกลับมาเป็นแชมป์ tag team อีกครั้ง และคืนนี้เราจะจัดการดีอูโซและแมดเคปมอสให้หมอบเลย ดูไม่ไทยบอกว่าจริงๆแล้วฉันค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันจะต้องสู้กับแมดเคปมอสในแบบ street fight ฉันจะได้อัดมันให้สาแก่ใจ แต่พวกเขาเนี่ย เอามันไปจัดใน Day One แทน <laughs> แต่ภาพมาที่เซียลีนะครับเซียลีบอกว่า นาทาเลีย สัปดาห์ที่แล้วเธอขู่ฉันอย่างนั้นเหรอ เธอคงคิดว่าทุกคนจะกลัวเธอสินะ ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่กลัว และฉันพร้อมที่จะสู้กับเธอ แต่ภาพมาคู่ สอง นะครับ twelve Day of Christmas หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์ Intercontinental นะครับ โดยรวมถือว่าดีครับ ค่อยๆไล่จากน้อยไปหามาก คู่แรกอืดๆครับ ช่วงกลางหนักๆ แล้วก็ช่วงท้ายสนุกๆเลย เริ่มจากคู่แรกนะครับ Angel จะเจอกับมานซอ ตัวแมตช์โอเค ดูไม่แย่นะครับ ด้วยเวลาที่มีไม่มากนัก ก็เลยใส่กันเต็มพอสมควร อัดกันแบบแทบจะไม่พักเลยนะครับ พยายามใส่ท่าต่างๆ แล้วก็จบแมตช์ไป ตอนจบเนี่ย Angel ใส่ Wing Keeper กดนับสามไปนะครับ คู่ที่สองนะฮะ Angel เจอกับอีริก อีริกเนี่ยออกมาด้วยพละกำลังที่เหนือกว่านะครับ ได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างพละกำลังแล้วก็ความรวดเร็วด้วยซ้ำ แต่ว่า Angel ครับยังมีไหวพริบที่ดีพอพลิกเกมกลับมาเอาชนะตอนสุดท้ายไปได้ ตอนจบนะครับ Angel เนี่ยใส่ Wing Keeper กดนับสามเอาชนะไป คู่ที่สามครับ Angel เจอกับแชงกี้ ด้วยความที่เป็นคนที่สามแล้วนะครับ Angel เนี่ยก็หมดพลังที่จะต่อสู้และแซงกี้ก็เลยเข้ามาอัดแหลกแล้วก็รับชัยชนะไปนะครับ ตอนจบเนี่ยแชงกี้ใส่ท่าไม้ตายเอาชนะไป คู่ที่สี่ครับแซงกี้กับไอบา ไอบาเข้ามาด้วยฟอร์มที่ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาชนะแชงกี้ไปได้อย่างไม่ยากเย็น ตอนจบครับไอบาใส่ Viking Splash กดนับสามไป คู่ที่ห้าครับไอบาเจอกับเชมัส ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะทุกคน มีความนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกเลย อัดกันหนักแล้วก็ต่อเนื่องดี ตอนจบนะครับเชมัสใส่ Brogue Kick เอาชนะไป คู่ที่หกครับเชมัสกับดูกูแลก เชมัสใส่ Brogue Kick ทีเดียวเอาชนะไปเลยนะครับ คู่ที่เจ็ดเชมัสเจอกับเซซาโร่ครับ ตัวแมตช์สนุกดี เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมี story กันอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยซัดกันหนักแล้วก็ได้โชว์ท่าประจำตัวพอสมควร แถมยังมีตัวป่วนอย่างริชฮอลแลนด์เนี่ยเข้ามาป่วนด้วยนะครับ ตอนจบเชมัสเนี่ยใส่ Brogue Kick กดนับสามไป คู่ที่แปด เชมัสเจอกับริโคเช่ครับ คู่นี้สนุกเลยนะครับ ริโคเช่เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม คือรุนแรงรวดเร็วกระโดดดึงดังดึงดังพอสมควรนะครับ แต่ทางด้านของเชมัสก็ยังสวนกลับมาได้แต่ละดอกด้วยความรุนแรงที่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แมตช์นี้เนี่ยคือถือว่าสนุกเลย ระหว่างแมตช์นะฮะเซซาโร่เนี่ยเข้ามาอัดริชฮอลแลนด์ทำให้เชมัสเสียสมาธิแล้วก็โดนรวบกดแพ้ไป ตอนจบนะครับริโคเช่เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับเชมัสเนี่ย Brogue Kick ใส่ริโคเช่ซ้ำไปอีกดอกหนึ่งก่อนที่ฮุมเบอร์โตจะเปิดตัวออกมานะครับคู่ที่เก้าริโคเช่กับฮุมเบอร์โตนะครับ ฮุมเบอร์โตเนี่ยเริ่มต้นด้วย moonsault นะครับแต่ว่าพลาดแล้วก็โดนริโคเช่สวนกลับไปตอนจบเนี่ยริโคเช่ใส่ Recoil Rejection นะครับกดนับสามเอาชนะไปได้คู่ที่สิบริโคเช่เจอจินเดอร์มาฮาวนะครับจินเดอร์มาฮาวเนี่ยมากะแบบว่าหวานหมูเลยหวังจะใส่ท่าอย่างรวดเร็วแล้วก็เอาชนะนะครับแต่ว่าไปไปมามาริโคเช่พลิกกลับรวบกดเอาชนะไปได้นะครับผมคู่ที่สิบเอ็ด ริโคเช่เจอกับเซมิเซนนะครับตัวแมตช์นี้ดีเหมือนกันคือสนุกเลยแหละนะฮะคือพลิกกันไปพลิกกันมาตลอดมีความสนุกสนานคือ ไม่มีใครยอมใครอ่ะเซมิเซนก็กะว่าชนะง่ายๆนะฮะแต่ว่า ริโคเช่เนี่ยก็สวนกลับไปคือไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่โอเคมากแมตช์หนึ่งนะครับตอนจบเนี่ยเซมิเซนใส่ Helluva Kick กดนับสามไปนะครับ ส่งผลให้เซมิเซนนะครับกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ในการชิงแชมป์ Intercontinental Champion นะครับ คู่ที่สามครับทุกคนแท็กทีมหกคนแบบ Street Fight ดรู แมคอินไทร์กับ New Day ครับเจอแมดเคปมอสแล้วก็อูโซ ตัวแมตช์เน้นไปทางบันเทิงจัดๆเลยทุกคนตอนแรกดูเป็นแมตช์ดีนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือตีกันมั่วเลยยุ่ยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ Street Fight มันก็อัดกันได้ตลอดเวลาไอตัวที่อยู่บนเวทีเนี่ยก็อัดกันไปครับไอพวกที่อยู่ข้างล่างเวทีก็เอาของมาตีกันมั่วเล่นกันนัวไปหมดก็เป็นแมตช์ที่ เฉลิมฉลองแหละนะครับคืออาจจะไม่ได้ดีมากแต่ในแง่ของการเรียกเสียงเชียร์ตามเทศกาลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตอนจบเนี่ยดรู แมคอินไทร์ใส่เคมอกดนับสามเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับพอลเฮแมนคิดว่าเส้นทางในอาชีพของเขาเนี่ยน่าจะจบลงแล้ว เหตุการณ์ที่สองครับดรู แมคอินไทร์จะไปเจอกับแมดเคปมอสใน Day One เหตุการณ์ที่สามครับไซอาลีตอบโต้นาทาเลียว่าพร้อมที่จะสู้กับเธอเหตุการณ์ที่สี่ครับเซมิเซนครับได้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ชาร์ลอตแฟร์เจอกับโทนี่สตอร์มชาร์ลอตแฟร์เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับคู่ที่สองครับ twelve Day of Christmas หาผู้ท้าชิง Intercontinental Champion อันดับหนึ่งเซมิเซนเป็นผู้ชนะ คู่ที่สามครับแท็กทีมหกคนแบบ Street Fight ดรู แมคอินไทร์ New Day เจอกับแมดเคปมอสแล้วก็ดีอูโซดรู แมคอินไทร์กับ New Day เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สัปดาห์นี้นะครับตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่า ในการชิงแชมป์หญิงเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังไปสักหน่อยเพราะว่าตัวแมตช์มันดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับเหมือนว่าจำเป็นที่จะต้องออกมาสู้เฉยๆอ่ะมันก็เลยไม่ได้มี moment อะไรที่น่าจดจำในด้านของ Gauntlet Match เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะทุกคนคือมันเน้นอยู่ไม่กี่คู่แหละนะฮะแล้วก็คู่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นคู่ประกอบฉากให้มันดูเยอะๆนะครับแต่ว่า คู่ไหนที่เขาเน้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยก็นั่นแหละฮะแมตช์เทศกาลครับขายขำเอานมมาราดกันเอาคุกกี้มาปากันตามสเต็ปไปนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่อง สัปดาห์นี้เนี่ย SmackDown ค่อนข้างบิวเรื่องของพอลเฮแมนนะถึงขนาดว่ามีประวัติวิดีโอชีวิตของเจ้าตัวออกมาเลยแหละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ย มันเป็นวันหยุดไงนะครับคืนวันศุกร์ ของอเมริกาเนี่ยเป็นวันหยุดเพราะว่ามันเป็นวันคริสต์มาส มันก็เลยกลายเป็นเทปครับเขาก็เลยต้องหาอะไรมาใส่ใส่ใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ โชว์เนี่ยมันครบเวลานั่นเอง ส่วนในด้านของตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่มีอะไรขยับจริงๆจังๆนะอย่างไซอาลีกับนาทาเลียเนี่ยก็แค่ท้ากันไปมาครับก็ถือว่าในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งๆนะสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเตรียมไปเจอกันใน Day One แหละนะครับแล้วก็ไม่อยากทำเนื้อเรื่องขึ้นมาให้มันแทรกกลางเดี๋ยวจะงงกันไปยิ่งกว่าเมื่อก่อนนะครับสุดท้ายวันนี้ครับผมสังเกตเห็นว่าชินสเกะนากามูระเนี่ยนิ้วหักทุกคน คือเจ้าตัวเนี่ยใส่เฝือกออกมาเลยนะครับคือเจ้าตัวมาปรากฏดูว่าในการเล่นแมตช์เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะเพื่อที่จะได้ท้าชิงแชมป์กับเขานั่นแหละนะฮะแต่ว่าหลังจากที่เห็นมือแล้วเนี่ยคงจะไม่ได้ป้องกันแชมป์เร็วๆนี้แน่นอนเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะยาวไปสักหน่อยเพื่อรอให้นิ้วหายก่อนนะครับผม เอาล่ะสำหรับ SmackDown ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ